วันนี้กับภารกิจตามหาผู้โชคดีที่ใช้แอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus แอปเดียวที่ทำให้ชีวิตของคุณสะดวกและคุ้มค่ากว่าที่เป็นด้วยสิทธิพิเศษแบบ Reward Plus ซึ่งตอนนี้เรากำลังตามหาผู้โชคดีมาดูกันนะครับว่าจะเป็นใคร แม่พี่แท็กซี่คันนี้ครับมีบริการ Grab Taxi ด้วย ส่วนน้องคนนี้แหละครับเหมือนกำลังจะเรียกใช้บริการแท็กซี่ว่าแต่ใช้แอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus หรือเปล่าลองเข้าไปสอบถามหน่อยละกันนะครับ เออกำลังรอแท็กซี่อยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อมารอแท็กซี่พอดีครับ
แล้วใช้ Grab Taxi ไหมล่ะครับเนี่ย
อ๋อใช้ครับเนี่ยกำลังใช้อยู่พอดีเลยครับ
เคยใช้แอปพลิเคชันของ K-Mobile Banking Plus บ้างไหมครับ
อ๋อมีด้วยครับเพราะว่าบางทีผมโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยครับ
สิทธิพิเศษ Reward Plus กับแอปพลิเคชัน Gap Taxi เพียงคุณโหลดและสมัครแอปพลิเคชัน K-Mobile Banking Plus และทำรายการโอนเติมจ่ายอย่างน้อยหนึ่งรายการในเดือนที่สมัครก็รับส่วนลดค่ามิเตอร์ หกสิบ บาทจำนวน สาม ครั้งไปเลย และนี่แหละครับคือโฉมหน้าผู้โชคดีของเราในวันนี้ และพิเศษกับ Double Reward เป็นบัตรชมภาพยนตร์จำนวน สอง ที่นั่งนั่นเองครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณแล้ววันนี้เพียงดาวน์โหลดและลงทะเบียนออนไลน์แล้วรับสิทธิพิเศษ Reward Plus กับร้านค้าที่ร่วมรายการ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุ้มค่าได้อีกมากมายกับ K-Mobile Banking Plus รีบโหลดมาใช้กันได้แล้วนะครับ